ป้ายเขียนว่าห้ามบุกรุกไม่เข้าใจกันหรือยังไงวะ
ป้ายข้างหลังนั่นน่ะเหรอ
มีตั้งสองป้าย พวกนายเป็นใครกันนะ
เราคือคนที่จะมายึดที่นี่ ฉะนั้น รีบเก็บของไป
ว่าไงนะ
เขาบอกว่า เก็บของของแก แล้วไป
ตาฉันบอกบ้าง ฉันจะนับถึง5พวกแกรีบไถหัวขึ้นรถแล้วออกไปซะ
หมอนี่ตายไปก็คงไม่มีใครสน
1 2
3 4 5เอาฝังเขาซะฉันจะไปยกลัง
Good journey, Mephisto.
เอาจริงนี่
Give my regards to the Abyss.
เออจริงด้วย
แค่เขายอมไปก็จบแล้ว
เพราะว่า โลกมนุษย์คือดินแดนคนโง่
มันเกือบใช้ได้ยัง
ไว้มันพร้อมก็ใช้ได้เอง ว่าชิปเราต้องไปดูหนังแล้วงานจะเริ่มแล้ว
มันต้องมีทางที่พวกปีศาจจะเอากุญแจจากพวกบ้านล็อกได้สิ ให้ฉันแปลงร่างเป็นคินซี่ไหม
อยากลองก็เชิญ ไม่ได้ผล อยากรู้ไหมว่าทำไม
ฉันเชื่อว่านายจะบอกฉัน
Good to see you.
เธอใช้กุญแจตัวตนปลอมเป็นคนจริงๆไม่ได้ กุญแจตัวตนใช้ได้แค่เอาไปสร้างคน ที่ไม่มีอยู่จริง เธอแปลงร่างเป็นลูคัสเขาก็เป็นคนจริงฉันไม่ได้แปลงเป็นลูคัสแต่ฉัน